Nerd Review
Obi-Wan Kenobi ซึ่งส่วนตัวผมบอกก่อนผมยังไม่ได้ดูอ่าฮะ
เรื่องราวเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ก็จะเกิดขึ้นในช่วง 10 ปีหลังจาก episode 3 นะฮะ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรพูดชื่อนิดนึง
Revenge of the Sith
เออ
Obi-Wan Kenobi นะเป็นซีรีส์ที่หลายๆคนนะฮะรอกันมานานแสนนานนะฮะด้วยความที่
เออ ครับ
Obi-Wan เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง popular แล้วก็
อือฮึ
ดิสนีย์เนี่ยได้ประกาศที่จะสร้างภาคแยกเนี่ยทุกคนก็รอใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่มึงจะเอาพี่ยูแมคเกอร์กลับมาเล่น ซึ่งพี่ยูแมคเกอร์ก็คันมือคันไม้นะคันง่ามนิ้วมาหลายปีแล้วนะฮะ
ไม่ไปหาหมอเลยเหรอพี่น่าจะคันอย่างนั้นครับ
ปล่อยมาก่อนเลยครับ2ตอนแรกไม่น่าเชื่อนะฮะมีซุยแคงเล่นด้วยนะครับ
อืม พูดนิดนึงได้ไหมแวะนิดนึงเหมือนเอามาฆ่าแต่งหน้าซะ
แต่งหน้าถ้าดูไม่ออกเลยนะฮะ
เออ ดูออกเว้ยหน้าแกมันเอเชียจ๋าขนาดนั้นแต่เวลาแต่งหน้าปุ๊บแล้วนึกออกไหมมันคือเห็นจากตัวอย่างแล้วแบบมันอดขำไม่ได้อะอันนี้เราไม่ได้อยากจะไปบูลลี่อะไรใดๆนะแต่มันเห็นแล้วมันอดไม่ได้จริงๆอ่ะ
มีหลายคนครับที่โดนแต่งหน้าไปก็งงเหมือนกันนะฮะ
เออ
มีรูเพิร์ตเฟรนนะฮะ
คนที่เล่น Hitman ป่ะ
เล่น Hitman ครับเป็นในบท
เออ
The Grand Inquisitor ไม่น่าเชื่อนะฮะคล้ายๆ
ไม่น่าเชื่อเลย
สามารถเล่นมีมได้เลยนะฮะว่าอะไรนะใน Star Wars Rebel นะฮะหน้าตาน่ากลัวนะเป็นแบบหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
Adaptation <laughs> แหมหน้าตามันน่ารักจริงไม่รู้นะฮะไม่รู้สึกว่าน่ากลัวเลยนะฮะ
อ่าฮะ
เรื่องราวของเคโนบีนะฮะ EP 1 เนี่ยก็มีการ recap เบาๆนะฮะเบามากนะฮะ recap ทั้ง prequel เลยนะฮะ
เอ้าก็มีประโยชน์ไง
มีประโยชน์ครับจากเกือบ10
เออ
นาทีครับ
<laughs> อ๋อเหรอ
recap แบบโอ้โหแบบ fast cut เลยเปิดมาเสร็จ
เออ
I will train Anakin โอ้
อย่าบอก
train Anakin ด้วยนะ
อย่าบอกตั้งแต่ควายก้อนเลยนะ
ใช่
โอ้โห
มึง recap กันเกือบ10 นาทีเลยจริงๆยาวเหยียดเลยแล้วสักพักหนึ่งเฮเดนคริสเตนเซนข้าไม่ชอบทรายเอาไม่ใช่
โอ้ยแย่ เออ มีเหรอ
ไม่
เฮ้ยมันเกี่ยวเหรอ
ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นก็มีการคุยกับพาวพาทีอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีช็อต
เออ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 
recap ไปแล้วก็แต่นั่นแหละฮะคือโอบิวันตัว episode แรกเนี่ยก็เสียเวลา
อ่า เออ อ่าอ่า
recap ไปเกือบ10 นาทีเรื่องราวก็เป็นเรื่องราวของโอบิวันที่ตัดสินใจเนี่ยที่จะอยู่ที่ดาวทาทูอินอีกแล้วนะฮะดาวนึกว่าเป็นกะหรี่แล้วนะฮะตอนนี้ทาทูอินนี่ช้ำไปหมดแล้วนะฮะ
อืม อืม ใช้ทุกเรื่อง
แมนดาลอเรียน
ใช้ทุก
episode ทั้ง season 2ทั้ง season 1 นะฮะ
เยอะเลย
โดนกระทำชำเรานะฮะแล้วก็ยังไม่พอนะ
เออ อ่าฮะ
The Mandalorian จบไปนะฮะต่อด้วย Boba Fett มึงกลับไปทาทูอินอีกแล้ว
เออ ใช่
เดี๋ยว Andor เดี๋ยวมึงกลับไปอีกนะฮะกูจะด่าดิสนีย์ให้เลยกูจะพิมพ์ด่าดิสนีย์เลยจะกลับไปทำไมเยอะแยะนะฮะไม่มีดาวอื่นหรือไงฮะ
เออ
พอแล้วไอ้เหี้ย Galaxy Far Far Away ทาทูอิน
<chuckles> ไอสัตว์วนกันอยู่แค่ดาวดวงเดียวจะบ้าเหรอ
แล้วก็โอบิวันตัดสินใจอยู่ที่ทาทูอินนะคอยสังเกตการนะแอบส่องเด็กอยู่ไกลๆนะฮะส่องเด็กนี่อย่าตกใจนะโอบิวันไม่ได้ไปส่องอีหนูที่ไหนนะฮะ
เออ เออ ไม่
ลุคสกายวอล์กเกอร์ครับนะฮะโดยที่อยู่ห่างๆเนี้ยอย่างห่วงๆเพราะว่าลุงโอเว่นบอกว่ามึงอย่ามาเสือกนะฮะ
อย่ามายุ่ง
นี่ <laughs> คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน episode 1นะครับก็อยู่กับความรู้สึกผิดนะกับการที่ตัวเองเนี่ยทำให้ลูกศิษย์สุดที่รักของตัวเองนะฮะอย่างอนาคินผิดหวังก็ยังไงก็ตามอยากจะชดใช้ความผิดด้วยการดูแลลูกชายของอนาคินให้ดีที่สุดในขณะเดียวกันนะฮะก็ตัดกลับไปกลับมานะกลับไปกลับมาคู่กันกับที่เอลโดรานไม่น่าเชื่อนะไม่อยู่ในตัวอย่างหนังนะครับ
อ่าฮะ ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
Unbelievable นะอันนี้ก็ไม่ให้ spoil นะแต่ก็บอกเลยนะว่าตัดกลับไปที่เอลโดรานนะเราได้เห็นอีกด้านหนึ่งนะแล้วก็ตัวละครที่เคยเล่นใน prequel นะก็กลับมาเล่นตัวละครเดิมทุกคนเลย
อ่าฮะ
นะครับถือว่าเจ๋งมากนะกับการเก็บรายละเอียดตรงนี้จบ
อ่า
episode 1ด้วยความ slow burn สุดๆนะฮะ
อืม
ถ้าให้พูดนะว่า episode 1ของ Obi-Wan เนี่ย feeling เป็นแบบไหน feeling คือ prequel เลย
อืม
คือทำหน้าจอลูคัสเหมือนบทกวีมีขึ้นมีลง <laughs> คือแม่งเนิบมากการเล่าเรื่องนี้แบบคือมิน่าละปล่อย2 episode ก่อนเพราะถ้ามึงปล่อย episode เดียวนะฮะกูจะเอาไม้ไปตีหัวมึง <laughs> นะเพราะมันไม่ใช่แค่ค้างนะฮะ
เออ
มันเหมือนกับดูหนังแล้วหนังมันตัดจบไปต้นแค่องค์หนึ่งอ่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน
อืม
episode ที่1ดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่มีความทรงจำเลยเกี่ยวกับ
อืม
prequel
อืม
หรือไม่เข้าใจตัวละครโอบิวันเนี่ยดู episode ที่1อ่ะเคลียร์แต่ถ้าใครที่แบบกูรู้แล้วกูรู้แล้วเฮียกูรู้มึงทำอะไรมา
เออ เออ
ดู episode ที่1ก็จะรู้สึกแบบเมื่อไหร่มันจะไปสักทีวะ
ใช้คำนี้ไหมลำไย
<laughs> มันใช่มันมีนิดนึง
ลำไยจังเลย
แต่เข้าใจมันต้อง establish อย่างที่เราเคยคุยกันว่าองค์หนึ่งมันคือการ
เออ อ่า
exposition หรือการเล่าหรือการพยายามที่จะปูเงื่อนไขไว้ก่อน
เออ เออเออ อ่าอ่า
นะฮะคราวนี้จบ
อืม
episode ที่1ขึ้น episode ที่2ความมันเริ่มเขาเรียกนะ
อืม
this is where the fun begin นะฮะความมันเริ่มค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นมานะฮะ
เริ่มบังเกิด อ่าฮะ อ่าฮะ
ด้วยส่วนผสมของความเป็นอีหนูจำไม่กับพี่เลี้ยงผู้ชายนะที่ชื่อว่าโอบิวันนะผมไม่บอกแล้วกันว่าใครคืออีหนูจำไม่นะฮะ
เอ๊ะ
ไม่พูดแล้วกันแต่จะบอกเลยว่ามันมีความอีหนูจำไม่เยอะมากนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างไม่
<chuckles> เออ เออ
make sense เลยนะฮะ
เดี๋ยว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 ไอ้หนูจำไม่นี้อารมณ์เหมือนกับตอนดูแมนดาโลเรียนโกคูกับนี่ไหม
ไม่ อีโกกูไม่ใช่อีหนูจำไม่อีโกกูคืออีหนูใบ้นะฮะ
ไม่ไม่แต่มันก็จะมีความอิอะอิอะอิอะไง
ไม่ อันนี้มันพูดได้ครับอันนี้มันพูดได้มันไม่ใช่โกคูที่แบบว่า
อ๋อ อารมณ์ประมาณแบบซนอะซนจนเกิดเรื่องอะ
อันนี้ไม่มันยิ่งกว่านั้น
ยิ่งกว่านั้นอีก
เดี๋ยวมึงดูมึงก็รู้
โอ้
นะฮะเดี๋ยวมึงดูมึงรู้สอง
very good
mindset แรกนะฮะ mindset ที่1นะฮะคุณเป็นแฟน
อ่าฮะ
Star Wars คุณรู้อยู่แล้วว่า Star Wars มันลิเกนะฮะ
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยคุณจะดู episode 1 กับ
เออ
2 ได้อย่างเพลิดเพลินมีความสุขผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีความสองร่างอยู่
เออ สองจิตสองใจ
มี2ร่างอยู่ในตัวร่างหนึ่งคือเอ้ยกูก็เป็นแฟน
เออ
Star Wars คนหนึ่งติดตามมาสมัยที่แม่กูบอกว่าเวเดอร์เป็นพ่อลุคเนี่ยโดยที่กูยังไม่ทันดูเรื่องเลย
มึงถึงขั้น no
กูไม่โทรเลยตอนนั้นกูไม่เข้าใจคำว่า spoil ไงกูเข้าใจว่าแม่หวังดีอะเล่าให้ฟังก่อนเลยแม่กูเล่าหมดเลยนะฮะ
อ๋อ เออ โหน่ารักจังเลย
เรียบร้อยเลยแม่กูเล่าทำไมนะวันนี้เพิ่งเจอกันนะอ่ะ
คุณแม่ที่ดีมาก เออ
ผมก็เป็นแฟน Star Wars คนหนึ่งในขณะเดียวกันอีกขาข้างเนี่ยผมก็เป็นรีวิวเวอร์คนหนึ่งพอมันมี2ขาอยู่ในหัวเดียวกันแล้วเนี่ยฮะมันเกิดความงุ่นง่านตามง่ามเท้านะฮะอยากจะยกตีนขึ้นมาแล้วถีบหน้าจอทีวีทีหนึ่งนะมันหงุดหงิดนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยใจหนึ่งก็ยั้งเอาไว้ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยนี่
อืม เออ โอ้ ขนาดนั้นเลย เออ เออ
Star Wars นี่ Star Wars
<chuckles> สิ่งที่มึงรักนะสิ่งที่มึงรักนะ
โอ้มึงต้องใจเย็นๆมึงต้องใจเย็นๆมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็ได้นะฮะแล้วพอสุดท้ายแล้วพอถึงตอนจบของ
<chuckles> เอออ่า อ่า
episode 2นะผมคิดว่ามันจบที่
อ่าฮะ
high note
อืมคือแต่จุดที่รู้สึกว่าแบบ
อง แต่จุดที่แบบว่า
ส่งไปซีซั่นไอ้ไม่ซีซั่นจะบอกว่า episode 3ได้
episode 3 ได้น่าสนใจมากคือผมบอกเลยว่าองค์ที่3เนี่ยองค์สุดท้ายเนี่ยของ
น่าสนใจ อ่าฮะ
episode 2เนี่ย
อืม
ถือว่า tip the balance of the force นะ
เดี๋ยว
ขึ้นไป
ขอถามนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
ท่านนั้นปรากฏหรือยัง
ยังครับใจเย็นใจเย็น
อ๋อยัง
มีเอางี้พูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
แบบแต่คือแค่นี้ก็คือคิดถึงแล้ว
อ๋อ อ่า
แล้วก็ผมอยากจะบอกเลยว่ามันเป็น
อ่าอ่า เออ
จุดไคลแม็กที่เคลียร์ปมหลายๆ ปมที่เกิดขึ้นทั้งใน
อืม
prequel แล้วก็ sequel นะฮะทั้งในตัว1 2 3 แล้วก็4
อืม
5 6 มันจะมีissue
อืม
หลาย ๆ อย่างเรื่องของแบบว่าเอ้ยตัวละครนี้รู้จักกันได้ยังไง
อืม อืม
อะไรก็ตามหรือมีความหลังกันยังไงเฮ้ยมึงอยู่ดาวทะเลทรายตลอดแล้วมึงไปอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ก็จะมีการเหมือนกับไปเคลียร์ปมตรงนั้นนิดหน่อย
อืมอืม
ประมาณนี้นะฮะ
โอเค ขอถามอีกเรื่องหนึ่ง คุณอ้ำพอทราบหรือยังว่าเหมือนเขาเคยมีเปรยๆไปว่าอาจจะมีการ link up กับเกม Star Wars ตัวหนึ่ง Jedi Fallen Order Fallen Order อันนี้ตัวผมเคยเล่นมานะครับ ก็คือมันจะมีตัวละครคลาวเนาะก็คือเป็นตัวละครที่อดีตเจไดแหละ แล้วก็ต้องหลบหนีนะครับ หลบหนีไปเรื่อยๆและขณะเดียวกันก็ต้องฝึกฝน ด้วยความที่ตัวเองอาจจะยังไม่เชิงเรียกว่าเป็นเจไดเต็มตัวเหมือนกับเป็นพาดาวันซะมากกว่าอะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาในการที่เดินทางไปแล้วก็ค่อยฝึกฝนตัวเองจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งก็
พอเขา ใช่
บรรลุการเป็นเจไดอะไรอย่างนี้
เขาใช้หน้าดาราคนหนึ่งคาเมรอนมอนาแฮน
เออโครงนี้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 มีปรากฏไหม
ใช่เขาใช้หน้าคนนี้เขาใช้หน้าคนนี้ ซึ่ง
มายัง
ยังใจเย็นดิไอ้เหี้ยใจเย็น episode แค่2
อ๋อ
episode อีบ้า จะให้หมดเลยได้ไงเรา
ไม่เขาก็พูดว่าแบบมันเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะเป็นความพยายามสร้างจักรวาลลิงก์นิดนึง
มันจะ มีลิงก์เล็กๆ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกมใดๆที่เกิดขึ้นของ Lucas Arts ถ้าจำไม่ผิดนะ Lucas Arts เป็นคนผลิตเนี่ยไม่เคยจะ
LucasArts
link up กับภาพยนตร์สักที เอออะไรอย่างนี้นี่อาจจะเป็นโอกาสแรก
Obi-Wan นะฮะ episode 1และ2นะฮะเอาคะแนนไปเลยนะฮะ
อืม เฮ้ยเก็บไว้ก่อนคะแนนเดี๋ยวค่อยไปให้ตอนจบก็
เอาคะแนนโอเค
EP 6ก็ได้
แต่ถ้าบอกเลยนะฮะก็ต้องเตรียมตัวอย่างแรกเลยฮะเตรียมตัวเตรียมใจว่านี่คือ
เออ
OG Star Wars คือมีความ original ของ Star Wars มากๆอย่าคาดหวังการเล่าเรื่องแบบ
อือฮึ
dynamic ที่มันเร็วมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังเลย
อืม อื
ให้มันเนิบๆให้มันค่อยๆพาคุณไปนะฮะ
อืม
ประมาณนี้นะแล้วก็สิ่งที่เป็น
ครับ
fan service เล็กๆน้อยๆเนี่ยโผล่มานิดโผล่มาหน่อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฮ้ยคุ้มค่าแล้วนะครับประมาณนี้
อ่ะ ก็พูดง่ายๆด้วยว่าโดยพื้นฐานก็คือคนติดตาม Star Wars 1 2 3 มาและอาจจะลิงก์4 5 6 ไปด้วยก็อาจจะดูแล้วอินเป็นพิเศษ
ถูก ดูแล้วโอเคดูแล้วมีปัญหานะฮะไม่มีปัญหา
ใช่ไหม ดูแล้วโอเคหรือไม่มีปัญหา
ดูแล้วไม่มีปัญหา
<laughs> ฟังเหมือนมีปัญหา
ดูแล้วมีปัญหา
โอเคแต่ถ้าเกิดคนไม่เคยดูมาก่อนนะก็คิดว่า
อาจจะแบบต้องปรับตัวนิดนึงนะฮะ
โอเคแต่ก็สามารถไปไล่เก็บได้แหละเนาะ
ถูกต้อง
นะครับเพราะมันมีอยู่ใน
นะครับ
Disney Plus Hotstar อยู่แล้วนะฮะเอาไว้เดี๋ยวผมไปไล่เก็บดูก่อนนะครับอีก 2 EP แล้วก็เดี๋ยวอีก4
ถูกต้องนะครับ เพราะ
EP ที่มาตามหลังก็6 EP รวมกันก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวโดยภาพรวมอีกทีหนึ่งว่าประทับใจพอใจไหมหรือจะออกมา fail แบบ The Rise of Skywalker อีก <laughs>
แบบ เอ้ยไม่